รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
นายสุภชัยใจสมุทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนงานด้านอววนและ Kick Off การส่งเสริมงานด้านอววนเพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านมวยไทยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีณมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมืองราชบุรีนายสุภชัยใจสมุทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
คือวันนี้เนี่ยก็มีแนวคิดที่เราจะติดตามมหาวิทยาลัย ซึ่งถือเป็นหน่วยหน้าของอวในเรื่องของกิจกรรมที่เขาทำอยู่ในหลายเรื่อง ติดตามเรื่องของระบบการเรียนการสอน ระบบเรื่องของการวิจัย การจัดหลักสูตรของราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยเราก็ได้พบว่าท่านก็สามารถจัดหลักสูตรที่มันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการร่วมกันทำงานกับทางท้องถิ่นได้ดีในเรื่องชุมชนก็ดี เรื่องนวัตกรรมเรื่องวิจัยเนี่ยก็พบว่าจริงๆ ทางราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงได้วิจัยในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น ซึ่งเป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของการวิจัยก็มุ่งเน้นในเรื่องของการจะทำยังไงที่จะสามารถที่จะทำให้ชุมชนได้ประโยชน์จากผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย อีกเรื่องหนึ่งซึ่งวันนี้ก็ถือว่าจุดเด่นมวยไทยได้ทำมา สิบเก้า ปีแล้ว ก็คือเรื่องของมวยไทยศึกษา สอนจนถึงระดับปริญญาเอก วันนี้มีคนจบปริญญาตรีทางด้านมวยไทยศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกและมีด็อกเตอร์ทางด้านมวยไทย ทุ่มเททำเรื่องนี้มา และก็ต้องยอมรับว่าวันนี้มวยไทยมันสามารถที่จะต่อยอดไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก คนทั้งโลกได้รู้จักมวยไทยเนี่ยทางอวเองเราก็พร้อมที่ให้การสนับสนุนผ่านหน่วยบริหารทุนต่างๆนะครับในการที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันโดยใช้มวยไทยของราชภัฏเนี่ยเราสามารถที่จะผลักดันได้
พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการต้นกล้ามวยไทยตำบลเบิกไพรเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการส่งเสริมและขับเคลื่อนศิลปะมวยไทยในระดับชุมชนการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะช่วยส่งเสริมและขยายโอกาสให้เยาวชนได้เข้าถึงการเรียนรู้ศิลปะมวยไทยอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นกระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ภายใต้โครงการชูใจวัยเก๋านำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้กับประชาชนและผู้สูงวัยในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงมากกว่า หนึ่งพัน รายการลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเลือกซื้อสินค้าช่วยลดภาระค่าครองชีพหลังได้รับเงินหมื่นจากรัฐบาล
วันนี้ได้มอบของขวัญให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ในเทศกาลก่อนวันสงกรานต์นะครับในการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ขยายโอกาสก็คือการจัดมหกรรมธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ในชื่อโครงการชูใจวัยเก่านำสินค้าในหลากหลายรูปแบบทุเรียนเมืองช้างหรือจะเป็นผ้าไหมสุรินทร์เรื่องของสมุนไพรนี่ก็จะเข้ามาในสินค้าเกษตรนะครับพวกข้าวหอมมะลิเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้วนะครับก็มีคุณภาพอย่างมากนะครับในการที่จะมาดูแลพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ครับ
โครงการนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนควบคู่กับการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจไทย